สถิติผู้สูงอายุลื่นล้มในห้องน้ำมากกว่า 31% เสี่ยงบาดเจ็บ ฟกช้ำ กระดูกร้าว กระดูกหัก แถมโอกาสที่จะลื่นล้มศีรษะฟาดพื้น อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ไม่ นึกถึงพ่อที่บ้านเลย อายุแกก็มากขึ้นทุกวัน วันไหนที่ไม่อยู่บ้าน เกิดคุณพ่อล้มจะทำยังไงเนี่ย ต้องหาตัวช่วยหน่อยละ ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงอายุ สบู่เหลวสูตรอ่อนโยนแบบไม่ต้องล้างออกของ V Care Rinse Free Wash มีสารสกัดธรรมชาติ Licorice Coix Seed และ Green Tea ออกแบบมาเพื่อดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะ ผ่านการทดสอบการระคายเคือง ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน และสารซัลเฟต ดีเลยพ่อไม่แพ้แน่ๆ แต่ใช้ยากไหมเนี่ย ฮะ แค่บีบ2-3ปั๊มลงในน้ำอุ่น ใช้ผ้าสะอาดจุ่มลงไป ปิดให้หมาด แล้วเช็ดตัวได้ทั่วเลยเหรอ ง่ายมากๆ แถมยังสะอาดเทียบเท่าการอาบน้ำ ไหนดูรีวิวสิ โอ้โห ได้ตั้งหลายดาว คนนี้บอกสะอาด คนนี้บอกหอมสดชื่น ลูกๆชอบซื้อไปใช้ที่บ้านกันเยอะเลย แบบนี้ต้องลองแล้ว กดสั่งเลยดีกว่า ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ช่วยดูแลผู้สูงวัย ไม่ต้องกังวลเรื่องการลื่นล้มในห้องน้ำ ไว้ใจ V Care ได้เลย